AI จะทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สูญพันธุ์ได้อย่างไร ในโลกยุคดิจิตอลในทุกวันนี้ คงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก AI คอมพิวเตอร์ หรือปัญญาประดิษฐ์ มนุษย์สร้างมันขึ้นมาเพื่อเป็นผู้ช่วยของมนุษย์ เพื่อให้การใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ง่ายขึ้น เพราะ AI เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่ามนุษย์ เพราะมันมี error หรือความผิดพลาดน้อยกว่า ทำงานได้ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เที่ยงตรง แม่นยำ ต่างจากมนุษย์ที่มีอารมณ์และความรู้สึกเข้ามาเป็นปัจจัย ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ไม่เสถียร ไม่เที่ยงตรงเหมือนเดิมทุกครั้ง ทุกวันนี้มีการนำเอาคอมพิวเตอร์หรือ AI มาช่วยมนุษย์ทำงานแทบทุกวงการ AI สามารถวิเคราะห์ความคิดจิตใจ ความชอบและพฤติกรรมของมนุษย์ได้ สามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ตรงจุด หากว่าวันหนึ่งมีการแข่งขันหรือคัดสรร สิ่งที่ฉลาดกว่า แข็งแรงกว่า และอ่านจิตใจของฝ่ายตรงข้ามได้ ย่อมเป็นผู้ที่อยู่รอด บางคนอาจจะคิดว่าคิดมากเกินไป จินตนาการ ดูหนังมากเกินไป AI ก็เป็นแค่หุ่นยนต์ที่ทำงานตามคำสั่งของมนุษย์ จะลุกขึ้นมาครองโลก ยึดโลก ทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไร แค่มนุษย์ดึงปลั๊กออก แบตเตอรี่หมด แค่นั้น AI ก็ไม่สามารถทำงานได้แล้ว แต่ถ้าเราคิดไปไกลกว่านั้น หากมีใครสักคนคิดค้นพัฒนา AI ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ หรืออาจจะด้วยตั้งใจ โหลดจิตใจ โหลดสมอง ตั้งโปรแกรมให้มันมีความรู้สึกนึกคิดได้เหมือนมนุษย์ ซึ่งคลื่นสมองของมนุษย์ก็มีประจุไฟฟ้า ในทางวิทยาศาสตร์ สามารถทำได้ เมื่อ AI มีความคิด มีความฉลาด มันก็จะสามารถรู้ว่าควรจะทำอย่างไร ที่จะสร้างตัวเอง หรือแม้แต่จะสร้าง AI รุ่นใหม่ ขึ้นมาได้อย่างไร โดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ที่อ่อนแอและเปราะบางกว่า และอาจจะรวมถึงภัยจากคนเพียงไม่กี่คน ที่จะคุมชะตาชีวิตของมนุษย์ทั้งโลก หากเขาเป็นเจ้าของ AI ที่ควบคุมคนทั้งโลกได้ เรามาฟังนักวิทยาศาสตร์อันดับหนึ่งของโลกในยุคปัจจุบัน ที่เตือนถึงภัยร้ายจาก AI ที่อาจจะทำลายเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ คำเตือนของสตีเฟน ฮอว์กิน AI ปัญญาประดิษฐ์สามารถนำมาซึ่งจุดจบของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ศาสตราจารย์สตีเฟน ฮอว์กิน ชาวอังกฤษ ผู้ซึ่งเป็นทั้งนักฟิสิกส์ทฤษฎีและนักจักรวาลวิทยา รวมทั้งนักเขียน เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงตั้งแต่อายุ 21 ปี ณ เวลานั้นแพทย์บอกเขาว่าเขาจะมีอายุได้เพียงอีก 2 ปีครึ่ง แต่ก็เกิดปาฏิหาริย์จากหัวใจที่แข็งแกร่งไม่ยอมแพ้ต่อความเจ็บป่วย ถึงแม้จะไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายหรือพูดสิ่งใดๆออกมา เขามีความมุ่งมั่นและอุทิศตนเพื่องานทางวิชาการ โดยผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญเกี่ยวกับจักรวาล คือผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ทฤษฎีของทุกสิ่ง Theory of Everything ทิ้งไว้เป็นมรดกเพื่อเป็นประโยชน์แก่มนุษยชาติ ก่อนที่จะเสียชีวิตในปี 2018 ด้วยวัย 76 ปี สตีเฟน ฮอว์กินใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิต มองไปในส่วนลึกของจักรวาล ในช่วงเวลาไม่กี่ปีก่อนวาระสุดท้ายของชีวิต เขากลับมามองอนาคตของมนุษยชาติ และได้กล่าวเตือนถึงสาเหตุที่อาจจะนำมาสู่จุดจบของโลกและเผ่าพันธุ์มนุษย์ ภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สงครามนิวเคลียร์ การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรที่กำลังจะล้นโลก อุกกาบาตพุ่งชนโลก รวมทั้งการพัฒนาของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI อาจจะนำมาซึ่งจุดจบของโลกและเผ่าพันธุ์มนุษย์ สตีเฟน ฮอว์กิน เขาขยับตัวและพูดไม่ได้ แต่เขาก็ยังสามารถสื่อสารกับบุคคลทั่วไปได้ โดยมีซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์สังเคราะห์เสียงพูดให้เขา ถึงแม้ว่า Artificial Intelligence หรือ AI จะให้เสียงกับเขา แต่ความสัมพันธ์ของเขา สตีเฟน ฮอว์กิน กับ AI นั้นซับซ้อนกว่าเสียงพูด เห็นได้อย่างชัดเจนต่อความกังวลเกี่ยวกับ AI ที่เขาแสดงออกมา สตีเฟน ฮอว์กิน เป็นหนึ่งในผู้นำหลักของโลก นอกเหนือจากอีลอน มัสก์ บิล เกต และคนอื่นๆ ต่างก็แสดงความกังวลต่ออันตรายคุกคามของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ ต่อการดำรงอยู่ของมวลมนุษยชาติ หลายต่อหลายครั้ง ที่เขาได้กล่าวเตือนถึงภัยอันตรายของ AI AI สามารถเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อารยธรรมของมนุษย์ มันเป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา บางสิ่งที่ทรงพลังและอันตรายจนสามารถยุติเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ได้ โดยแทนที่เรา ด้วยกองทัพหุ่นยนต์สังหาร นี่อาจจะฟังดูไม่ดีและวิตกกังวลเกินไปหรือเปล่า หุ่นยนต์อะไรจะมายึดครองโลก เหมือนกับในหนัง แต่ว่ามันเป็นคำพูดมาจากสตีเฟน ฮอว์กิน นักจักรวาลวิทยาที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกยุคปัจจุบันของเรา ดังนั้นเราจึงไม่อาจเพิกเฉยต่อคำเตือนนี้ได้ เมื่อเดือนธันวาคมปี 2014 ฮอว์กินได้ให้สัมภาษณ์แก่ BBC ว่า การพัฒนา AI เต็มรูปแบบสามารถนำมาสู่จุดจบของเผ่าพันธุ์มนุษย์ รูปแบบของ AI ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นับว่ามีประโยชน์มาก แต่ในอนาคตการพัฒนา AI ไปถึงขั้นสุด เต็มรูปแบบ สามารถนำไปสู่จุดจบของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ ความพยายามในการสร้างกลไกในการคิดให้กับ AI จะเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของเรา เมื่อมันสามารถคิดได้ด้วยตัวเอง และไม่เพียงแต่มันเลียนแบบกระบวนการทางสติปัญญาของมนุษย์ แต่มันจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จนมนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ มนุษย์ ที่ถูกจำกัดด้วยวิวัฒนาการทางชีวภาพที่เชื่องช้า จะไม่สามารถแข่งขันหรือต่อสู้กับ AI และจะถูกพวกมันแทนที่ในที่สุด ในปี 2016 เขากล่าวว่า AI จะทำลายหรือเปลี่ยนแปลงสังคมของมนุษย์ ไม่มีความแตกต่างอย่างลึกซึ้งระหว่างสิ่งที่สมองชีวภาพสามารถทำได้ และสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยคอมพิวเตอร์ ดังนั้นตามทฤษฎีแล้ว คอมพิวเตอร์จะสามารถเลียนแบบความฉลาดของมนุษย์ และจะเหนือกว่า เทคโนโลยี AI กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เห็นได้จากการที่เรามีรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถเอาชนะมนุษย์ที่เป็นแชมป์โลกในเกมกระดานหมากล้อมโก มันเป็นสัญญาณบอกเราว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต สตีเฟน ฮอว์กินได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้เพื่อระบบการผลิตแบบอัตโนมัติในโรงงาน เขากล่าวว่า ผลจากเศรษฐกิจของโลกาภิวัตน์ทำให้เกิดการเร่งการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เขาเข้าใจดี แต่การนำ AI เข้ามาทำงานแทนที่แรงงานมนุษย์ในโรงงาน ได้ทำลายระบบการผลิตแบบดั้งเดิมลง และมีแนวโน้มที่จะนำ AI มาใช้เพิ่มขึ้น และนี่จะนำไปสู่การทำลายงานของชนชั้นกลางลง งานสำหรับมนุษย์จะเหลือเพียงงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือเพียงแต่กำกับดูแลงานที่เหลืออยู่ สตีเฟน ฮอว์กินกล่าวว่า ผมกลัวว่า AI อาจจะเข้ามาแทนที่มนุษย์อย่างสิ้นเชิง ถ้าคนออกแบบไวรัสคอมพิวเตอร์ได้ ใครบางคนจะออกแบบ AI ที่สามารถจำลองแบบตัวเองได้ และมันจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเหนือกว่ามนุษย์ในที่สุด ผลลัพธ์ของสิ่งนี้จะเป็นรูปแบบใหม่ของชีวิต ความน่ากลัวของ AI แบบ Auto ML ที่สามารถสร้าง AI ชายของ Google ที่คิดค้นขึ้นในปี 2017 ในเดือนพฤศจิกายน ปี 2017 สตีเฟน ฮอว์กินกล่าวว่า ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะเตรียมตัวอย่างไร และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น การเข้ามาของ AI สามารถเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อารยธรรมของมนุษย์ มันจะนำอันตรายมาเหมือนกับอาวุธสังหารแบบอัตโนมัติ หรือ AI อาจถูกคนเพียงไม่กี่คนใช้เป็นเครื่องมือในการบีบบังคับคนจำนวนมาก นำไปสู่การทำลายเศรษฐกิจของเรา โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ